เป็นมือ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เล็กๆ นี่ไม่ใช่ส้อมนะครับนี่ เขาเอิ้นหยังครับนี่ครับอาจารย์
เกียงปั้นครับ
เกียงปั้นเนาะ
เกียงปัดสี คนสี ผสมสี
เอ้า
ครับ
บ่แม่นผสม บ่แม่นเกียงปัดปูนบ่นี่
มันเป็นเกียงผสมสีครับ
ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ พระอาจารย์ณรงค์ชัย ฐิตธัมโมนะครับ เดี๋ยวปีนป่ายขึ้นมาถ่ายพระอาจารย์อยู่ด้านบนนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นก็ถ่ายด้านล่างก่อนนะครับ จะได้เห็นความสูงนะครับ
6 เมตรครับ
เป็นภาระของคนน้ำหนักมากนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้นะครับ เด้อ เอา กลีบบัวบ่ครับนี่
ครับ กลีบบัว
จักกลีบบานเฮ็ดไว้ กลีบหลักสามบ่
ข้างบน แล้วก็มีตัวล่างนำด้วยครับ
เอ้า
เป็นจังซี่ครับ บัว
นี่นะครับ งานฝีมือนะครับ
ยังเหลืออีกครับ ตัวคางลงมา แล้วก็มี
มีด้านใต้ลงมาอีกติ
ครับผม ที่เฮ็ด
บ่มีรูปให้เบิ่งนำเนาะ
ก็มีช่วง
ใส่ๆ ให้เบิ่งนำเนี่ย แบบพิมพ์นะ เด้อนะครับ นี่นะครับนี่
จากรูปเดิมนะครับ
เป็นพระพุทธสันติสุขไพศาลจำลองนะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ เนี่ย เด้อ นี่นะครับ ที่ธงทำวัตรสวดมนต์นะครับ บริเวณยอดนะครับ ย่อลงมา โอ้
จากตัวเดิมครับ ย่อ
นี่นะ
ขยายขึ้นมาครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นดอกบัวหุ้ม
หุ้มถาด
เอ้า
องค์โดม
เดี๋ยวเบิ่งจังซี่คือจังบ่หุ้มปานใดนี่หือ
ครับ คือคันหุ้มหลาย เฮาแนมจากข้างล่างเนาะครับ
เออ มันสิบ่เห็นหยังเลยบ่บัด
ผมพอสิมีธรรมจักรที่เฮาเห็นนะครับ
โอ้ ธรรมจักรน้อยๆ อยู่นี่เนาะ
ครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนปากผังจักหน่อยครับ
นะครับ ปรับขยายให้ดอกบัวเล็กลงนิดนึง โอ้ โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ เด้อนะครับ ช่างกำลังทำ ห้วย บ่แม่นงานสิแล้วง่ายเด้เนาะนี่เนาะ
ต้องคอยไล่ไล่ลงมา
เป็นงานละเอียดนะครับนี่
ผมจบแต่เฮ็ดกลีบบัวแล้วก็จบแล้วครับ
อ๋อ
ครับ นอกจากก็มีขัดครับ ส่วนนั้นเหลือนั่นก็คือครูตาลเพิ่นสิมา
เพิ่นสิลงสีบ่
ครับผม มาลงสี
เป็นงานละเอียดนะครับ สร้างยอดถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ เด้อ ตรงนี้เป็นเศียรพระนะครับ นี่ <laughs> เศียรพระพุทธรูปที่ปั้นอยู่นะครับ นี่ งานมันชนกันนะครับ
ครับ ก็คือต้องรออีกฝั่งหนึ่งมา ฝั่งนี้แล้วก็ต้องรื้อ <laughs> ให้อีกฝั่งหนึ่งทำงาน
เด้อนะครับ นี่นะครับ เป็นความนะครับ งานแบบนี้ต้องแบบนี้นะครับ เด้อ อยากถ่ายเจดีย์ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ตั้งแต่เริ่มแรกนู่นนะครับ ตั้งแต่ทำหลายเจดีย์ด้วยกัน เป็นซุ้มที่อยู่ของเทวดานะครับ แล้วก็มีก้อนเมฆนะครับ
ขยับขยายจากตัวเดิมออกเยอะครับ เจดีย์ที่ลูก
มีตัวใดที่เอาออกอยู่บ่นี่
มีแปดเหลี่ยมอยู่ข้างล่างนี่ครับ เป็นทรงขึ้นไปนะครับ
โอ้ เดี๋ยวออกที่มันกินพื้นที่
ครับ เพื่อที่ขยายตัวนี้ให้ออกมาอีกครับ
เป็นงานปรับแต่งใหม่นะครับ หลายอย่างมากประการนะครับ ห่วย ถ้าสิแล้วนี่บ่แม่นสิมีตัวสิได้เปลี่ยนหลายอันอยู่บ่นี่ หรือมีเท่านี้หรือเฉพาะนี่บ่ฮึ
ครับผม มีเท่านี้อยู่ครับ
เด้อนะครับ นี่นะครับ งานละเอียดเลยนะครับ สร้างเจดีย์นะครับ ถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ ยอดของถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ ประดิษฐานอยู่บนดอกบัวนะครับ เด้อ ตามที่พระอาจารย์ให้ดูเมื่อตะกี้นี่นะครับ
ครับ
เด้อ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ ไม่เคยเห็นก็รีบมาปีนป่ายตอนนี้นะครับ จะได้เห็นตอนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าทำเสร็จแล้วก็คงได้มองตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมานะครับ ตอนมีนั่งร้านอยู่ก็พยายามขึ้นมาดูนะครับ จะได้รู้ว่ามันยากลำบากขนาดไหนนะครับ เด้อ ขอบคุณพระอาจารย์ณรงค์ชัยนะครับ ช่างฝีมือเอกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เอา สาธุอนุโมทนาเด้อ ทำงานถวายวัดวาพระศาสนา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพช่างใหญ่นะครับ เด้อ เมื่อวานท้วงไปแล้วว่าผมแดงนะครับ วันนี้ผมไม่แดงแล้วนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ครั้งก่อนก็หลวงน้าก็มาเขียนตรงนี้นะครับ <laughs> ครั้งนี้ก็หลวงหลานก็มาเขียนตรงนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ คนไม่รู้ศิลปะนี่ก็ท้วงเอาท้วงเอานะครับ ขออนุญาตยืนไปดูใกล้ๆนะครับ ตรงที่เขียนนะครับ
ช่างแม่ ช่างแม่มาถอดเนี่ย
เสียดายนะครับ กล้องไม่สวยนะครับ ภาพอาจจะสวยอยู่นะครับ แต่ว่ากล้องไม่สวยนะครับ
ไม่เป็นไร
เขาเอิ้นลายหยังเลยนี่ฮะ
ค่ะ ลายดอกพุดตาลนี่ค่ะ
นะครับ ช่างตาลก็เลยทำลายดอกพุดตาลนะครับ ดอกพุดตาลมีสีทอง สีแดง สีฟ้าบ่
ค่ะ
สีหยังอีกตรงกลางนี่ฮะ
น้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินนะครับ
ลายเฉดสีซื่อๆค่ะ
โอ้ย นะครับ นะครับ ช่าง คนเป็นช่างนี้จะใจเย็นนะครับ เวลาโดนบ่นโดนด่าอะไรก็เฉยนะครับ
ไม่จริง ไม่จริง เวลาโดนบ่นโดนด่านี่เถียง
แต่เฮ็ดงานนี่เย็นได้เนาะ งานศิลปะนี่ทำให้คนใจเย็นเนาะ เด้อนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ อยู่ที่วัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับ มีโยมไปทำงานนะครับ มีงานวาดนี่นะครับ วาดรูปเนี่ย ศิลปะที่ระเบียงอุโบสถนะครับ ระเบียงคดนะครับ ก็ทำงานอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับ ทั้งวันนะครับ เลื่อนนั่งร้านไปแล้วก็เขียนนะครับ ดูแล้วก็ โอ้ย ไม่รู้อยู่ได้ยังไงนะครับ ไม่ได้พูดได้จากับใครนะครับ วิทยุก็ไม่มีฟังนะครับ ทำงานอย่างเดียวนะครับ เด้อนะครับ อาจจะเป็นคนใจรักนะครับ เหมือนกับโยมตาลนี่นะครับ ชื่อจริงว่าจั่งใดหื้อนี่หื้อ
สุมานนท์ค่ะ
ห่วย โยมสุมานนท์นะครับ พลปุปผาบ่นามสกุล
แม่นค่ะ
สุมานนท์ พลปุปผา
พลค่ะ พลบุปผา
พลบุปผานะครับ เด้อ ต้นตระกูลบ้านบ่อชะเนงนี้นะครับเนี่ย แม่นบ่หื้อ ต้นตระกูลพระอาจารย์พระครูใบฎีกานุเพียรนะครับ เด้อ นี่นะครับ นี่กำลังแต่งรูปนะครับ ตัวนี้สิเขียนอยู่บ่ข้างนะพี่นี่
บ่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ค่ะ
สองเสานี่แหละติ
แม่นค่ะ
สองเสานี่ก็นานแล้วนะครับเนี่ย
เปรียบเทียบตัวนี้เสานี่จะเป็นขอบของงาน
กระรอกนี่สิลงสีใส่อีกบ่กระรอกนี่
แม่นค่ะ ลงสีคือจังฝั่ง
ป๊าดนะครับ
ยังว่าได้เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไป แต่ต้องแล้วภายในนี่นะคะ เมษา ก่อนเมษาต้องแล้ว
เด้อนะครับ งานศิลปะนะครับ ถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวจะดีนะครับ อากาศร้อนนี่ก็คงจะอีกแบบนึงนะครับ
ใช่
มีคนมากระแอมแล้วนะครับเนี่ย นั่นนะครับ นี่ช่างใหญ่ปฏิรูปคอนกรีตนะครับ
มุนอุ้ยปุ้ยเลย
มุนอุ้ย <laughs> มาจะได้มุนอุ้ยปุ้ยวันนี้นะครับ มีคนมากระแอมแล้วนะครับ นี่สงสัย
หมุนอุ้ยปุ้ยฟาร์มเหรอ
มาวันไหนก็อยู่ที่เดิมนะครับ มาวันไหน
ตารางเมตรละ 8,000
ตาราง หมายถึงวาดรูปนี่บ่ ตารางเมตรละ 8,000 นะครับ ผู้ใดใครก็ตามสนใจติดต่อได้นะครับ ผ่านพระอาจารย์มหาวงเดือน กตปุญโญนะครับ ท่านสั่งไว้นะครับ กำชับแล้วกำชับอีกนะครับ
ช่างตาล
ช่างตาล <laughs> บ่แม่นกาแฟถ้วยเดียวบ่ เพิ่นเว้าแต่กินนะ
บ่กินกาแฟ
<laughs> กาแฟถ้วยเดียวก็สามารถจ้างได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นงานวัดวาพระศาสนานะครับ <laughs> เด้อนะครับนี่ เอา ขออนุญาตไปถ่ายผลงานตรงที่ทำเสร็จแล้วนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กระรอกกระแตออกมาสีไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ ตรงที่โยมเขาทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นนกแก้วหรือนกฮูกกันแน่นะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ฝีมือนะครับ ฝีมือการวาดภาพนะครับ กระรอกนะครับนี่ กระรอกหรือกระจ้อนนะครับ กระรอกหรือกระจ้อนก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ดอกพุดตานนะครับเนี่ย
ติดทนอยู่นาน
พระอาจารย์บ่ลองมาวาดเบิ่งเลยครับ
ติดทนอยู่นานจักปีจารย์
ยักษ์ก็มีได้นี่ครับนี่ละ ยักษ์ก็มีได้นี่ ตรงกลางนี่จะเป็นยักษ์นะครับ
120 ปีบ่
อันนี้ลายยักษ์นะครับนี่
120 ปีครับอาจารย์นั่นนะ ติดทนอยู่
อันนาน สีที่เฮาอัน ภาพจริงกับเฮาถ่ายรูปนี่มันสีบ่คือกันครับ ตัวจริงงามกว่า งามกว่าที่ถ่ายรูปโทรศัพท์ถ่ายนะ
ถ่ายรูปมันกับมุนอุ้ยปุ้ย
เด้อนะครับ นี่ก็จะได้งานออกมาขนาดนี้นะครับ นั่งจนหลังขดหลังแข็งนะครับ 3 วันนี่นั่งอยู่ที่เดียวนะครับ ไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ กว่าจะได้ลายออกมาขนาดนี้นะครับนี่ ผู้ใดใครก็ตามเด้อ ยังไม่เห็นลายงามๆแบบนี้นะครับ ให้มาดูที่หอแก้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ ถึงจะยังไม่เสร็จก็ดูได้นะครับนี่ ถ้าไม่มีเวลาก็จะถ่ายภาพวิดีโอไปให้ดูนะครับ นี่สูงไปถึงโน่นเลยนะครับ เน้นสีแดงเป็นหลักนะครับ สีแดงและก็สีทองนะครับ เด้อนะครับ
ลายเส้น
ลายเส้นแบบใด
โอ้ ใส่แว่นตาแล้วผม
ใส่แว่นตา ช่างใหญ่กำลังมาท้วงนะครับนี่ นกอีหยังอาจารย์ว่านี่ครับ
ผมว่านก บ่นกแก้วของนกกระจาบในตำนาน
นกแก้ว
ในตำนานนกกระจาบครับ
นกแก้วมันต้องปากงอกว่านี้นะ
เพราะก็ศาสนาของนกกระจาบครับ
นกกระจาบบ่
ครับ
นกกระจาบกับบ่งอ นะครับ นกอะไรก็คอมเมนต์มาดูนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ จะไปถามช่างเดี๋ยวก็กลัวจะเป็นรอบที่สองนะครับ เอา ช่างก็ไม่รู้เนาะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ